You are listening to เด็กโชว์อินเตอร์วิวโดยเด็กโชว์พอร์ต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deck Show Interview สัมภาษณ์เคลียร์ติดชัวร์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเตรียมตัวสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ โดยเฉพาะแบบคำถามที่บางทีเราอาจจะคาดไม่ถึง หรือดูเหมือนไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนเลย
ครับผม
ซึ่งเราได้ข้อมูลน่าสนใจมาจากพี่อะตอมเด็กโชว์พอร์ตที่เขาแชร์เทคนิคการรับมือคำถามพวกนี้ไว้นะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้คำถามที่ดูเหมือนจะแปลกๆเนี่ย จริง ๆ แล้วกรรมการเขาต้องการวัดอะไร แล้วเราควรจะตอบยังไงดีให้มันโดนใจกรรมการมากที่สุดนะครับ
มีคำถามหนึ่งที่แบบฟังแล้วสะดุดเลยค่ะ ที่พี่อะตอมยกมาคือ อะไรเบากว่าขนนนก ฟังดูง่าย ๆนะคะ แต่ข้อมูลบอกว่ามีน้องๆแค่สักครึ่งหนึ่งเองมั้งที่ตอบได้ดี มันวัดอะไรเหรอคะคำถามแบบนี้
อ๋อครับ จากข้อมูลที่พี่อะตอมเขาให้มาเนี่ยคำถามลักษณะนี้จริง ๆ มันวัดหลายอย่างเลยนะครับ หลักๆก็คือความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทักษะการแก้ปัญหา และที่สำคัญมากๆเลยคือวัดว่าเราคิดนอกกรอบเป็นหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยที่เน้นเรื่องนวัตกรรมอย่างสจลที่พูดถึงในข้อมูลนะครับเขาอยากได้คนที่คิดเป็นระบบ แต่ก็ต้องยืดหยุ่นด้วย สามารถเชื่อมโยงสิ่งที่มันดูไม่เกี่ยวกันได้
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
พี่อะตอมเขายังมองว่าคำตอบเนี่ยมันจะสะท้อนด้วยว่าคนตอบมองโลกยังไง เป็นคนชอบวิเคราะห์ หรือว่าชอบหาคำตอบแบบตรงๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วปกติกรรมการเขาคาดหวังอะไรจากคำตอบเราคะสำหรับคำถามแนวนี้
หลักๆที่เขามองหาเลยนะครับ มีอยู่ 3 อย่าง 1 คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ อันเนี้ยสำคัญมาก แต่ต้องเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่มันเชื่อมโยงกับสาขาที่เราสมัครได้ด้วยนะครับ
เช่นยังไงคะ
เช่นอาจจะตอบว่าอากาศก็ได้ เพราะมันเบา แต่ในอากาศมันก็เต็มไปด้วยองค์ความรู้ที่เราเอาไปสร้างนวัตกรรมต่อได้ อะไรทำนองนี้ครับ 2 คือเขาดูเรื่องตรรกะ แล้วก็มิติทางอารมณ์ด้วย คืออยากเห็นความเป็นมนุษย์ ความเชื่อมโยงกับคณะ
อือหือ
อย่างถ้าสมัครคณะที่เกี่ยวกับคน อาจจะตอบว่ารอยยิ้มก็ได้ มันเบา แต่ว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
และ 3 ก็คือการสื่อสาร อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องอธิบายให้เห็นภาพ แล้วก็ต้องโยงกลับมาที่จุดแข็งของเรา หรือประสบการณ์ที่เราใส่ไว้ในพอร์ตให้ได้ด้วยครับ
แล้วมีคำตอบแบบไหนที่ตอบไปแล้วอาจจะดูไม่ดีหรือทำให้เสียคะแนนไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน อย่างแรกเลยคือตอบแบบสั้นๆห้วนๆไปเลย เราไม่อธิบายอะไรเพิ่ม เช่น ตอบแค่ ควัน แล้วก็เงียบไป แบบนี้มันเหมือนเราไม่ได้คิดต่อยอดนะครับ
อ๋อ อ ค่ะ
หรือตอบอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเองเลย ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะมาเรียนเลย อันนี้กรรมการก็อาจจะไม่เห็นว่าเรามีแววในด้านที่เขาอยากได้
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าน้องๆ อยากเตรียมตัวเจอคำถามแนวนี้ ควรจะเริ่มฝึกคิดยังไงดีคะ
พี่อะตอมเขาแนะนำวิธีคิดแบบโยงทุกสิ่งนะครับ คือให้เราลองหัดตั้งคำถามกับของรอบๆตัวดู ว่าเอ๊ะ มันมีมุมอื่นอีกไหม แล้วก็พยายามฝึกเชื่อมโยงคำตอบให้มันกลับมาเกี่ยวกับทักษะ หรือความสนใจของเราในสาขาที่เราจะเรียนให้ได้
อืม ค่ะ
เช่น สมมุติน้องจะเข้าวิศวะใช่ไหมครับ อาจจะตอบว่า แสงเลเซอร์ คือมันเบามากแต่พลังมันสูงมาก มันก็จะสะท้อนได้ว่า เออ ความรู้เล็กๆ เนี่ย ถ้าใช้ถูกทาง มันก็สร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้นะ อะไรประมาณเนี้ย
โห เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีแนะนำโครงสร้างการตอบไว้ด้วยเป็น 3 step ง่ายๆ ขั้นแรกคือให้คำตอบไปก่อน พร้อมเปรียบเทียบเล็กน้อย เช่น ความคิดครับ ความคิดมันเบากว่าขนนกอีก
ค่ะ
ขั้นที่ 2 คือเชื่อมกับศาสตร์ที่เราเรียนหรือสนใจ เช่น ความคิดมันอาจจะดูเบาๆนะครับ แต่ถ้าเราเอามารวมกับความรู้ด้านสมมติ coding ก็อาจจะสร้าง AI ที่แก้ปัญหาสังคมได้เลย
อือหือ
แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 3 คือโยงกลับมาที่ตัวเองหรือประสบการณ์จริงของเรา เช่น เหมือนตอนที่ผมเคยทำโปรเจกต์แอปช่วยคนหูหนวกครับ ตอนนั้นก็เริ่มจากไอเดียเล็ก ๆ นี่แหละ แต่มันก็เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ แบบนี้ครับ มันจะเห็นภาพชัดขึ้น
อ๋อ ทำให้คำตอบมีน้ำหนักแล้วก็ดูเป็นตัวเรามากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมคะสำหรับการตอบคำถามแนวนี้
มีครับสำคัญมาก ๆ เลยคือ อย่าตอบเหมือนท่องมาเด็ดขาดนะครับ กรรมการส่วนใหญ่เขาดูออกนะครับว่าอันไหนคือความคิดเราจริง ๆ อันไหนคือเราเตรียมมาเป๊ะๆ
ค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งรีบตอบว่าไม่รู้ครับ หรือคิดไม่ออกค่ะ คือจริง ๆคำถามแบบเนี้ยมันเป็นโอกาสให้เราโชว์วิธีคิดนะ ถึงแม้คำตอบสุดท้ายอาจจะยังไม่เป๊ะ แต่การแสดงให้เห็นว่าเราพยายามคิดเนี่ยสำคัญกว่า
อืม จริงค่ะ
สุดท้ายก็คือใช้คำพูดที่มันชัดเจน กระชับ ไม่ต้องใช้ศัพท์วิชาการยากๆก็ได้ เน้นให้สื่อสารเข้าใจง่าย มีตัวอย่างประกอบนิดหน่อยจะดีมากครับ
โอเคค่ะ งั้นสรุปได้ว่าคำถามแปลกๆ พวกนี้ เขาไม่ได้ต้องการคำตอบที่ถูกที่สุดแค่คำตอบเดียว
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่เขาต้องการเห็นความเป็นตัวตนของเรา แล้วก็ศักยภาพในการเรียนรู้ของเรามากกว่าครับ กรรมการเขาอยากได้คนที่จะมาเรียนมาพัฒนา ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ตอบตามสคริปต์ ถ้าเราตอบอย่างมั่นใจ แสดงวิธีคิดของเราออกมา เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเป็นประสบการณ์ที่เรามีได้ โอกาสผ่านมันก็สูงมากครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการแสดงให้กรรมการเห็นถึงกระบวนการคิด การเชื่อมโยงเรื่องต่างๆ แล้วก็ความเป็นตัวเรานี่เอง
ใช่ครับ มันคือการโชว์ว่าเรามีแววที่จะเรียนรู้ แล้วก็เติบโตในสาขานั้นๆได้ยังไงมากกว่า อย่าไปกลัวที่จะแสดงความคิดที่เป็นตัวของตัวเองออกมานะครับ
เป็นมุมมองที่ดีมากๆ เลยค่ะ วันนี้ข้อมูลเชิงลึกจากพี่อะตอมเด็กโชว์พอร์ต ก็น่าจะทำให้น้องๆ หลายคนเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าจะเตรียมรับมือกับคำถามสัมภาษณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงได้ยังไง
ครับ ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปปรับใช้ดูนะครับผม แล้วก็อาจจะต้องกลับมาถามตัวเองดูด้วยว่า เออ แล้วเราจะนำเสนอความเป็นตัวตนและก็ศักยภาพของเราเนี่ย ผ่านเรื่องราวที่เรามีในพอร์ต หรือประสบการณ์ของเราได้ดีที่สุดยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
You are listening to เด็กโชว์อินเตอร์วิวโดยเด็กโชว์พอร์ต